คุณคือหนึ่งในตองอูที่ เข้าชิงเงินล้านทั้งหมดกี่ครั้งละ
4 ครั้งบัง
มอไซค์วินที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุด คนหนึ่ง
อ่า
กับด้านกีฬาอะ
ครับบัง
เราใช้ว่ากับด้านกีฬา
ครับ
เสื้อวินที่คุณใส่เนี่ย เขาบอกตัวหลายแสนเลยจริงไหม
จริง
อันนี้เรื่องจริงหรือว่า
อันนี้เรื่องจริง
มันเป็นผ้าอะไร ขอบคุณกัปตันแปะ รับฟังข่าวสารฟุตบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้แบบฟรีๆทุกช่องทางของกัปตันแปะไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจและ TikTok ของกัปตันแปะ ขอบคุณสลับแข้ง 2Z Carbon สลับแข้งเสริมใยเหล็กเจ้าแรกของประเทศไทย ขอบคุณเสื้อพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตคิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงคอมพาร์ต ขอบคุณเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองโดยเฉพาะรถ Honda จบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑล นึกถึงเสื้อบอลเดินสายนึกถึงร้านแพนด้าช็อป เสื้อบอลมือหนึ่งแท้1,000,000%มีครบทุกช่องทาง TikTok Shopee และ Facebook สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังนานจัดให้ V2 ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าพามาทำความรู้จักกับชายคนหนึ่งที่บอกว่าจากฟุตบอลอาชีพสู่ฟุตบอลเดินสายแต่ต้องบอกว่าอาชีพหลักเขาคือ หัวหน้าวิน ลาดพร้าวครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันว่า วันนี้จาก คนขับมอไซค์วินสู่แชมป์ฟุตบอลเงินล้านครับหนึ่งในตองอู ของคนที่เข้าชิงเงินล้านบ่อยที่สุดครับ ไปครับทำความรู้จักเขากัน
สวัสดีครับผมยอร์ค นิพัฒน์รวยสันเที้ยะครับหรือว่าที่บังนานเรียกว่ายอร์คหัวหน้าวินลาดพร้าว71ครับผม
อันนี้คืออาชีพหลักเลยไหม
ก็ถามว่าอาชีพหลักก็อาชีพหลักเลยนะบัง
ถ้าไม่เตะบอลก็ขี่วิน
ก่อน ใช่ครับ
ตอนนี้อาชีพหลักเราได้ข่าวนอกจากขี่วินนี่ทำ รถหนึ่งคันสามารถรับได้หลายงานด้วยไหมอ่ะ
ใช่ครับบัง
วันนี้ก็รับอะไรบ้างตอนนี้
ก็ขับวิน ลาล่ามูฟ ไลแมน แก๊ปอะไรประมาณนี้บัง
แม่งหมด
รับ
คือถ้าอยู่ในช่วงลาดพร้าว
รับหมด ใช่บัง
วินที่วินอะไรวินเลย
วินลาดพร้าว71ครับปากซอยลาดพร้าว 71เบอร์ 22นิพัฒน์
เบอร์ 22นิพัฒน์รวยสันเทีย
รวยสันเทีย
คือคุณจะได้ คนขับ มอไซค์ที่ได้แชมป์เงินล้านบ่อยที่สุดพูดงี้ได้ไหม
ถ้าถามว่า ก็ได้อยู่นะบังได้อยู่นะ
มันใช้คำว่าที่สุดไม่ได้ว่ะ
ใช่
เพราะมันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เคียงข้างพวกเรา
คนที่ใช่ใช่ครับบัง
ใครบ้างตอนนี้ที่แบบได้เท่าๆกันเลย
ก็ อามลงกร
อืม
ซอนเวโรจน์
อืม
บังฟานอธิชัย แล้วก็ ตอนนี้มีสาม ใครคนเนื้อ อามลงกรฟานซอนเวโรจน์
ยอด
ผู้เรียกผม
สี่ละ
สี่ละ
อีกใคร
ใครคนหนึ่ง
นึกได้ไม่เป็นไรนึกได้
ใครเหรอ จำไม่ได้แล้วบัง
ช่วยนึกอยู่เนี่ย ไปซ้อนจินภัทร
ซอน จินภัทร
อาร์มจินภัทร
อาร์มจินภัทรไทยถาวรฟานไทยถาวร
วาน ยอด
ยอกทอเรนซับ
ทอเจริญทรัพย์
หมดแล้วนะบัง
หมดไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
สี่
สี่
ในตองอู
ใช่บัง
ที่บอกว่าคว้าแชมป์ถึง3รายการ
ใช่ครับบัง
ในฟุตบอลเงินล้าน
ใช่
คุณคือหนึ่งในตองอูที่ เข้าชิงเงินล้านทั้งหมดกี่ครั้งละ
สี่ครั้งบัง
กับสโมสรไหนบ้าง
ก็ PBDS
กี่ครั้ง
สองครั้ง
ได้กี่ครั้ง
ได้สองครั้ง
2 ครั้งเลย
สองครั้งบัง ที่เชียงรายหนึ่งครั้ง
อ่าฮะ
สัตหีบหนึ่งครั้ง เข้าชิงสองครั้งเข้าชิงอีกสองครั้งก็ทอเจริญทรัพย์
และ
หนึ่งครั้งได้รองแชมป์ที่เชียงราย แล้วก็
ครั้งนี้
ครั้งนี้ก็ทอเจริญทรัพย์ที่อุบล
ที่อุบล ก็ได้แชมป์4
ได้แชมป์
ครั้งในการเข้าชิงได้แชมป์3ครั้ง
สามครั้ง
อย่างนี้เรียกประสบผลสำเร็จไหม
ผมมองว่าประสบความสำเร็จนะบังสี่ได้สาม สำหรับผมผมว่าประสบความสำเร็จบัง4 ใน 3
มันก็ถือว่า จากอาชีพ ขี่มอไซค์วิน
ครับ
ไปสู่แชมป์เงินล้าน
ใช่บัง
ใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ใช้ได้ครับบัง ใช้ได้นะ
มันผมมองว่าไม่ได้เป็นการด้อยค่านะ
ใช่ครับบัง
มันคือความภาคภูมิใจของอาชีพที่ทุกคนบอกว่า มันเหมือนจะดูเลี้ยงครอบครัวไม่ได้อะ
ใช่บัง
มันคืออาชีพมอเตอร์ไซค์วินอะ
ใช่ครับ
แต่คุณอย่าลืมนะว่าอาชีพนี้ทำให้คนมีหลายๆอย่างกันนะ
ใช่บังใครว่า อาชีพวินมอไซค์ดูแลครอบครัวไม่ได้ผมว่าไม่ใช่นะ
อืม
พ่อผมก็ขับวิน
อือ
น้องผมก็ขับวิน ผมก็ขับวิน
อ่าฮะ
ผมครอบครัวขับวินพ่อเริ่มขับวินตั้งแต่ เกือบเริ่มก่อตั้งวินกับวินแรกๆเลย
อืม
ก็ แล้วก็ผมก็ขับน้องก็ขับครอบครัวผมก็ขับวิน ขับทั้งหมดเลย
ต้องบอกงี้ว่า เขาเรียกว่าอะไรดีวะ มอไซค์วินที่ประสบผลสำเร็จมากที่สุด คนหนึ่ง
อ่า
กับด้านกีฬาอะ
<laughs> ครับบัง
เราใช้ว่ากับด้านกีฬา
ครับ
นี่คือหนึ่งในฟุตบอลอาชีพ ที่ก่อนจะมาเดินสาย
ใช่บัง
ขับวินด้วย
ขับวินด้วย
ตอนนั้นเตะบอลอาชีพด้วย
ใช่ครับบัง
ขับวินด้วย
ครับ
ตอนนั้นสมัยก่อนเล่นอยู่สโมสรไหน
ก็ สโมสรแรกเลยที่กลับมาเล่นอาชีพนะบังสมุทรปราการยูไนเต็ด
อืม
เก๊กคูสายไหม
อืม
สิงห์บุรีวอริสิงห์บุรีบางระจัน
อืม
แล้วก็มาสมุทรปราการ FC
อืม
ครับ
ไกลสุดก็สิงห์บุรี
ก็ใช่ครับสิงห์บุรี
ไม่น่าจะกลับมาขับมอเตอร์ไซค์วินได้ช่วงนั้น
ก็ สิงห์บุรีเขาซ้อมใกล้ครับ
ออกซ้อมอยู่ย่านกรุงเทพ
ใช่ครับซ้อมอยู่ย่านกรุงเทพ
ก็ถ้ากลับมาทุกสโมสรที่คุณพูดมาขับมอเตอร์ไซค์วินได้หมด
ขับได้หมดครับ
ตอนนั้นคุณเป็นนักเตะ
เป็นนักเตะ
ตื่นเช้ามาถ้าไม่มีซ้อมเช้าไม่มีแบบช่วงไหนว่าง
ขับวิน ขับวินก่อนซ้อมก็มีสมุทรปราการครับที่ซ้อมไกลก็ สมุทรปราการสนามซ้อมอยู่แยกเทพารักษ์
แต่ คุณบอกได้ไหมว่า วันที่คุณเป็นคนที่เลิกเล่นหรือว่าไม่มีสโมสร มาติดต่อให้คุณเล่นกับบอลอาชีพ
เลิกเล่นครับบัง
คุณกำลังจะบอกว่ามันมีอยู่
มีอยู่บัง
ติดต่อให้คุณกลับไปเล่นบอลอาชีพ
มีครับ
เอามันก็ดีอยู่แล้วบอลอาชีพกับขับวินมันก็ควบคู่กัน ผมว่าเงินไม่น่าใช่ปัญหา
มันก็มีส่วนนะบัง มีส่วน
คือไง
คือ ด้วยการทำงานด้วยด้วยเวลาด้วยด้วยครอบครัวด้วยบัง เราก็เลือกที่จะเลิกเล่น
เวลามันน้อยอย่างเงี้ย
ใช่ครับบัง
คือคุณจะบอกว่าเวลากับครอบครัว
ใช่ครับ
ในการเล่นอาชีพ
ครับ
มันแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย
ใช่ครับบัง
คือเราต้องเล่นบอลเสร็จขับวินต่อ
ใช่ครับ
ทำไมถึงย้ำวินวินบ่อยๆเพราะว่ามันคืออาชีพหลักของเขา
ใช่ครับบังมันคืออาชีพหลักเลย ในการขับวิน
บอลนี่ก็คือเหมือนอาชีพเสริม
เหมือนอาชีพเสริมอะบังคือเราขับวินเสร็จหรืออะไรเสร็จอะรายได้หลักๆเราอะคือเราจะมองว่ามาจากวิน ใช้จ่ายรายวัน ใช้จ่ายแต่ละวันซื้อนู่นซื้อนี่เราได้มาจากการขับวินแล้วเราไปซ้อมบอล ไปแข่งบอล มันก็คือเหมือนรายได้แบบว่าเราไปเสริมเอา
สิ่งที่เรารัก
ในสิ่งที่เรารัก แต่หลักๆเลยคือเราต้องเลี้ยงดูครอบครัวด้วยการขับวินในใช้แต่ละวันแต่ละวัน ตรงนั้นอ่ะเขาออกเป็นเดือน
แต่ตรงนี้รายวันล่ะ
แต่ตรงนี้รายวันละเราใช้รายวันละ
คราวนี้อยากรู้เลยอันนี้ด้วยอาชีพนี้เราไม่เคยลงไปสัมผัสถูกต้องไหม อยากจะรู้ว่าวินเนี่ยช่วงเวลาไหนคือช่วงเวลาทำเงินที่สุด
เช้าเย็นบัง
เช้านี่ต้องกี่โมง
6 โมง
ขนาดนั้นเลยแสดงว่าคุณต้องตื่นตีอย่างน้อยตี 5:30
ใช่บัง 6 โมง 6 โมงถึงประมาณ9 โมงเนี่ยคือเวลาทำเงินเลย
คือ
แล้วก็อยู่ที่คนด้วยว่า คุณจะทำรอบได้เท่าไหร่
เออ
แล้วก็อยู่ที่ดวงอีกว่าคุณจะได้เที่ยวเท่าไหร่
อ่า แล้วคุณคิดยังไงที่ช่วงเวลาเนี้ยมันช่วงเวลาทำเงินคุณแต่คุณไม่ขี่รถฟุ๊บปั๊บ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  คนไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์วินขี่รถอันตรายว่ะ
มันเป็นบางคนนะบาง
เออเออเออ
อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่า บางคนคิดว่าวินขับรถเร็ว
อืมอืม
แต่ในการเร็วของเขาอ่ะ มันก็แล้วแต่ละคนอีกอย่างถ้าผมเป็นผู้ผมมีผู้โดยสาร
เออ
40 60แต่เวลากลับวิน60 70มันก็เร็วขึ้น
เออ เออมันก็เร็วขึ้น เพื่อกูจะได้คิวไวขึ้น
ใช่บางแต่ เวลาเรามีผู้โดยสารอ่ะเราจะไม่สามารถขี่อันตรายได้
อืม
เพราะว่าถ้าผู้โดยสารตกรถ
อืม
หรือบาดเจ็บ
อืม
เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ
อ๋อ
เราต้องเป็นคนรับผิดชอบเขา เพราะฉะนั้นเราต้องควร ระมัดระวังที่สุดกับผู้โดยสาร
มันเป็นงี้ไหม การที่ส่งผู้โดยสารเสร็จมันต้องกลับไปหาความหวังใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่บางมันคือความหวังเลยนะ
เออเออเออ
ต่อไปเราจะได้รอบเท่าไหร่ แต่ถ้าต่อคิวมานานๆ10 บาท
เออ 10 บาท เป็นไง
อะไรครับเนี่
เออเออเออ
ย ต่อคิวมานานได้10 บาท แต่มันมีวิธีแก้บางแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกคนไหม
ทำไม เออ
แวะเข้าห้องน้ำก่อน แต่ไม่รู้จะปวดฉี่ไม่ปวดฉี่แวะเข้าห้องน้ำก่อน
ก่อนเข้าวินเนี่ย
ก่อนเข้าวินเพื่อให้คนต่อไปอ่ะเขาเข้าไปก่อนแล้วเราไปถัดเขาอีกทีหนึ่ง
เคสเหรอ
เป็นเคสบัง
อ๋อมันเหมือนว่าเราจะได้ที่แพงขึ้นนี่อะ
ก็เหมือนเรา แบบว่าเอ้ยแม่งออกวินนี้แม่งดวงไม่ดีเลยต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อด้วยความเร็วเงี้ยไหนลองช้าบ้างสิ
เออเออ
เผื่อผู้โดยสารเขาจะเดินมาแล้วรอบ40 60แต่มันก็มีได้ผลนะบัง
เออเออเออ ได้อะ
ก็เหมาไปนะม120อย่างเงี้ย110 บาทเงี้ยรถติด
เออเออเออหวานเลย
โอ้โหขับเดอะมอลล์แป๊บเดียว100
ขับวิน คุณเคยได้เงินเยอะสุดเท่าไหร่
เยอะสุดอะบัง
ต่อเที่ยวต่อเที่ยวนะไม่เอาต่อวันนะต่อวันไว้ที่หลังต่อเที่ยว
ต่อเที่ยว
เที่ยวผมอยากรู้
บางทีก็ดวงดีเจอเหมาไป ไกลๆไกลๆก็350ถึง400
ใช่เหรอมันต้องขี่ไกลขนาดไหนวะ
ก็อย่างเข้าในเมือง
หู 400นี่
สวนภูสีลม
เออเออ
พวกแบบว่าสาทรอะไรเงี้ยบาง
เออเออเออ
แล้วแต่เราตกลงกับลูกค้า
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่พอใจในสิ่งในราคาที่เราเรียกเขาไปอย่างเงี้ยเขาไม่ไปก็ได้
เออเออเออ
แต่ถ้าพอใจทั้งคู่
ก็วินไป
กวินครับแต่ส่วนใหญ่คือเขาต้องการความเร็ว
เออ
ความสะดวกที่ว่าเขาอาจจะสายแล้ว
เออเออ
หรืออะไรเงี้ยวินมอไซค์มันอาจจะสะดวกกว่าไวกว่า
เป็น เป็นอีกทางหนึ่งทางเลือก
ใช่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่วินเราจะมีแบบว่า ถ้าสมมุติว่าคิดว่าแพงไปหรืออะไรไปพี่เรียกแก๊ปได้เลยครับ
เออ
พี่เรียกบริการใช้ทางอื่นได้เลยครับให้เขามารับหน้าวินก็ได้
โอ้โหใจกว้างขนาดนั้นเลย
วินผมใช่ครับวินผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าในวินผมอ่ะมีทั้งคนขับแก๊ปขับลาล่าขับ
อ่า อ๋อคือ
ไลน์แมนเข้าใจว่า
อ๋อโอเคมึงเรียกแก๊ปอ่านดีมันเด้งกูเนี่ยแหละ
ทำมา อ่ะ <laughs>
เสื้อวินที่คุณใส่เนี่ย เขาบอกตัวหลายแสนเลยจริงไหม
จริง
อันนี้เรื่องจริงหรือว่า
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
มันเป็นผ้าอะไร
มัน
มันก็ผ้าธรรมดาเลย
ก็ธรรมดาบางแต่ที่มันแพงหรือว่าที่มันอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ละวินอีก แต่ด้วยความที่ว่ามันถูกกฎหมายทุกอย่างบาง มันมีป้ายเหลืองรถเป็นป้ายเหลืองคือเราทำ
ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายอะบาง
มันเลยแพง
มันก็เลยแบบว่าแล้วมันหากินได้ตลอดชีพ
คือถ้ากับผมซื้อเสื้อสมมติผมอยากซื้อเสื้อเบอร์22คุณถ้าคุณอยากขายให้ผมคุณขายผมเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ตกลงราคาบาง
อ่ะคุณอยากเปิดเท่าไหร่
ในเลทตอนนี้ที่เขาคุยกันอยู่
คุณหาเงินได้วันเดือนละแสนได้ 15,000
ก็ เลทที่คุยกันอยู่ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณ 8-9
90,000
ประมาณ
แต่คุณจะไม่มีสิทธิ์มาวิ่งได้แล้ว
ใช่
ถูกต้องไหม
ถูกบ้าง แล้ว
ทีมบอลที่แบบมันในเดินสายที่ทำให้คนรู้จักคุณ ยอดคิดว่า มีทีมอะไรบ้าง
ก็ ฮาเลม น้องนาวิน X อเมตี้ไลท์ หวานเจี๊ยบตอนนั้นได้ดาวซันโวใช่ไหมบาง RTB อันนั้นเริ่มเปรี้ยงละ
เริ่มคุณคนรู้จักกูละกูเริ่มตึงละ
<laughs> เริ่มเปรี้ยงละ แล้วก็ ตึงๆเลยก็ PB
อันนี้คือตึงแบบสุดๆชั่วโมงนั้นคือทีมที่ประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับฟุตบอลเงินล้าน
ตึงเลยอันนี้คือตึงเลย
เยอะที่สุด
ถูกบางแล้วก็แชมป์เงินแสน แชมป์อะไรหลายๆอย่าง
มาเหอะ
ก็คือตอนนั้นอ่ะประสบความสำเร็จแบบเปี้ยงเลยอ่ะ
เมื่อก่อนอะ มียอด มีซ้อน
ครับ
มีฟาน
ฟานแวน
แวน
บอลโอดีน
โอ้โห ทีมนี้คือแบบ เอาตรงๆนะ แม่งคือแก๊งพูดแบบบ้านๆแก๊งเด็กเหี้ย ส่วนใหญ่ทีมเป็นเด็กอะ
ใช่บาง
แบบรุ่นๆแล้วไม่มีตัวแบบหนาๆบักบักมาเลย
ไม่มี
มีบักบักเลยสองคนไอแวนกับไอเอฟ
ใช่ครับ F
ที่มองเห็นดูหนาหน่อย
อดิศร F อดิศร ที่เหลือแม่งเหมือนขี้ยาเหมือนขี้ยาเลยบางๆ
แล้วถ้าเจอย้อนสภาพเมื่อก่อนนะ
ผอมๆ
เดี๋ยวไอ้ทรงแม่งไอ้เหี้ยจับแม่งคือคู่กับจิ้งเหลนไฟอะ
<laughs>
บอกเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนขี่รถเข้าด่านกูเป็นตำรวจกูตรวจเยี่ยว
ตรวจบาง
ตรวจไหม
ตรวจทุกด่าน
โอ้สภาพมันไม่ได้มันไม่เป็นนักบอล
ตรวจทุกด่านบางตรวจทุกด่านจริง
หมดแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้ฟาน
ใช่ครับ
ไอ้ซ้อน ไอ้แวะโอ้โหแวนนี่เหมือน
ไอแวนแต่ก่อนก็
โอ้หน้าตาแม่งโหด
ใช่บาง
คือแต่เขาเรียกกันว่าอันนี้นี่คือทีมแก๊งเด็กเหี้ย
<laughs>
ไอสัตว์ล้มแม่งหมดยังมึงใหญ่อย่างไหนกูไม่รู้
ไม่รู้
มึงเจอว่ากูมึงรู้จัก
ใช่บาง
วิ่งทุกตัว
ใช่
คือ มึงอยากเล่นแบบไหนอะสุภาพเรียบร้อยหยาบคายกูมีให้หมด
มีหมด มีให้หมดบางแล้วแต
มันครบในทีม่
เลยว่า สถานการณ์เป็นยังไง
ถ้ามันมีครั้งหนึ่งกลับมาโคจรมาอยู่ด้วยกันอยากให้มันเป็นงั้นนะ
มันก็คิดถึงอยู่นะบัง
มันอยู่ด้วยกันนานนะ
เอามันอยู่ด้วยกันโดยที่ว่าแบบ เหมือนหลับตาแล้วแบบ มันคุยกันได้อะ ด้วยความที่มัน อยู่ด้วยกันนะบัง อยู่ด้วยกันแบบว่าเฮ้ยมีอะไรกูก็แม่งแบบ
กูก็มึงอ่ะ
ไปไหนก็แม่งก็แบบเฮ้ยไปไหนก็ไป
มีไหมแบบว่าเตะแล้วแบบหันมาไอ้สัตว์เอ้ยไอ้มึงเนี้ย ล่าสุดอะเจอไก่ฟ้านะ เอาล่าสุดเจอไก่ฟ้าพูดหน่อยในใจอ่ะ
อ่ะคือถามว่าในเกมมันก็ในเกมบางแม่งไอ้ฟาร์มมันก็มืออาชีพผมก็มืออาชีพ ถามว่าเตะกันไหมถ้าเจอมันก็ต้องมีปะทะกันบาง
ผลประโยชน์กูเหมือนผลประโยชน์มึงอ่ะ
แล้วถามว่าจบเกมมาแม่งกับน้องผม
รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิม น้องผม รักเหมือนเดิม
แม่งทีมที่แตกจาก PBDS มาผมมองเหมือนทีมอะไรรู้ป่ะ ทีมที่แตกจากเชลมา
ครับ
ทีมที่แตกจากเชลมาก็พวกแก๊งไอโอกิติคุณพรชัย
ใช่
ไอแอนมารุต
นาย
ไอ
ศิลา
คือมึงจะเล่นทีมไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามึงมาอยู่รายการเดียวกันอ่ะมึงจะเห็นเสื้อคนละสีที่เดินด้วยกัน
ใช่
ผมโคตรชอบเลยพวกคุณแม่งก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เป็นงั้น
ไอคนที่แตกจาก PBDS อ่ะพอเวลาคุณมาอยู่รายการอ่ะนะคุณก็จะอยู่รวมกันโดยที่สีเสื้อมันต่างอีกคนเหลืองอีกคนเขียวอีกคนแดงอีกคนส้ม มันก็จะเดินไปด้วยกันเล่น
บางทีเดินไปหากันบาง เดินไปนั่งคุยกันล่าสุดโดนนายคณะถ่ายกาแฟไป3 แก้ว
เนี่ย
<laughs>
ไอ้นายอีกคนหนึ่ง
ใช่
นี่ก็คือแบบมันหนึ่งในตองอูอ่ะ
ใช่ครับ
มันอยู่ด้วยกันจนรู้สึกว่า มึงถึงจะอยู่มันใช้คำว่า มึงอาจจะออกจากโรงเรียนที่กูเคยเรียนมาด้วยกันมันเหมือนนักเรียนที่เรียนด้วยกันนะ
ไอ้นายคณะนี่มันจะเรียกผมน้าผู้ใหญ่
น้าผู้ใหญ่น้าผู้ใหญ่
น้าผู้ใหญ่น้ามันเรียกน้า ด้วยอายุบัง ด้วยอายุที่ห่างกับมันเยอะมาก
มันเลยรู้สึกว่า ไอ้มัน อายุแม่งไม่มีผลกับพวกมึงเอาตรงๆอ่ะ
ใช่
แม่งไม่มีผลนะพอมันรวมกันแม่งบ้า
ใช่
มันก็เลยทำให้ทุกวันเนี้ย ถึงจะใส่เสื้อคนละสีแต่เวลาอยู่นอกสนามมึงรวมกันได้
ใช่บัง
ล่าสุดเอางี้เลยดีกว่า พาทอเจริญทรัพย์ได้แชมป์เงินล้านอุบล กับรายการ90 นาทีกับตันแปะ X Success Sport
เอาตั้งแต่แรกเลยนะบางที่แบบ เดินทางไปอ่ะคือ ผมหวัง ผมบอกงี้เลยผมหวังมาก รายการนี้เหมือนเป็นรายการสุดท้ายของปีใช่ไหมบังแล้วผมอ่ะอยากได้ร้านแรกกับทอยเริญทรัพย์ อยากได้ร้านที่3ของตัวเอง แต่ล้านที่3เนี่ยผมตามหามานานละ
พวกเขาได้กันหมดแล้ว
เขาได้หมดแล้ว เราผมไม่ได้สักทีอ่ะ
หางแถวอะหางแถวอะ
ตามน้องไม่ทันน่ะ
เออ
ตามน้องไม่ทันน่ะเรา หวังพี่ด้วยแต่ด้วยความพร้อมด้วยการซ้อมด้วยการอะไรด้วยบางผมก็มั่นใจนะว่าเรา มาตรฐานด้วยบาง รอบสี่
ทีมแม่งเอาจริงนะเขี้ยวจัด
รอบสี่
รอบเนี้ย
แล้วแบบไปรอบนี้ทุกคนไม่เคยไม่แทบจะไม่ประมาทอะบาง
เออ
ทุกวินาทีการเล่นข้างนอกก็กระตุ้น ข้างในก็เต็มที่ใครที่เปลี่ยนลงไป แล้วมีทีเด็ด ฟรีคิกรถไฟ ทีเด็ด
ทำไมมาใช้กันบ่อยวะหลังๆ อันนี้ซ้อมมาปะ
ซ้อมบัง
ฟรีคิกรถไฟนะ
ซ้
เออ
อมครับไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วทำเลยซ้อม เพราะผมมาหวังคุยกันแล้วว่าต้องทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดแต่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าไปรอบไหนแต่เราอะไปทีละแมตช์ คุยกันว่าไปทีละแมตช์ ทุกคนทุ่มเทหมดเลยบัง คือทุกคนอยากได้อะ บวกกับแบบว่า แม่ง3ที่แล้วบัง ไม่ได้มา3ที่แล้วนะ เชียงรายไหมบัง
เออไม่ได้
สารคามก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วก็ที่อะไรนะ
อุทัย
อุทัยก็ไม่ได้
เออ
นี่แหละที่นี้แหละ
ร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้ายของปีแล้ว
ร้านสุดท้ายของปีแล้ว แล้ว พอ วันแรกผ่านไปเสร็จปุ๊บ วันที่2มาเราคุยแล้วว่า เจอใครก็แล้วแต่ เราไปทีละแมตช์ ตัวผู้เล่นช่วยกันหมด ทุกคนหวังรายการนี้หวัง อยากประสบความสำเร็จอยากได้ล้านแรกอยากได้ล้านแรกอยากได้ดาวดวงนี้มาก แม้จะเปลี่ยนตัวลงไปเล่นบาง คนที่เปลี่ยนตัวลงไปเล่นมีความกระหายทุกคนมีความกระหายอยากจะเล่นอยากช่วยกันเล่นหมด พอไปเจอสุรลักษณ์ แมตช์แรกเลยสุรลักษณ์งานเช้า
เจอของแข็งเลย
ของแข็ง เจอของแข็งแล้วผมเข้าเป็นที่สอง
เออ อ๋อ
ผม แพ้สองเกอ
แพ้
แพ้สองเกอแพ้จุดโทษสองเกอ
สองเกมตอนนี้ดี
ดีครับดี
เขาดีเลย
เขาดีเลย แล้วก็จับสลาก งานเช้าเจอสุรลักษณ์ แต่เจอสุรลักษณ์ผมก็มองว่าเกมสูสีแน่นอน บอลเขี้ยวกับบอลเขี้ยวเจอกันเก๋ากับเก๋าเจอกัน แต่พอในเกมในอะไรเงี้ยพี่จังหวะมันเป็นจังหวะฟุตบอลเราทำได้ พอเราทำได้ปุ๊บมันก็โอเคครับเรามั่นใจเราอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนเรียกความมั่นใจให้ตัวเอง ครับ แล้วแมตช์ที่สองก็ มาเจอไทยถาวร
ไทยถาวร
ไทยถาวร
ไทยถาวรเนี่ยเป็นทีมที่ผัดกับแพ้ผัดกับชนะมาตลอด
ใช่ครับบางคือเจอทีไรนี่แบบเป็นอะไรที่โคตรเหนื่อยเลยบางเวลาเจอกันอะ
คิดไหมว่ามันจะจบสกอร์นะ
ไม่คิดบางเอาจริงเลยผมไม่คิด
มองด้วยชื่อ ทอรองด้วย
ครับผม
สำหรับผม
ใช่ คือด้วยสถิติที่เจอกัน ด้วยความที่ว่า กินกันไม่ขาด ผมมองแล้วแบบว่าด้วยชื่อชั้นด้วยอะไรที่มีน็อตตอนนี้กำลังแบบ
พีค
พีค
แต่เรามีไมเคิลอะ
ใช่พี่เรามีไมเคิลถามว่าตอนนี้ คนเพิ่งรู้จักไมเคิล แต่ก่อนหน้านี้มีใครรู้จักไมเคิลไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีไมเคิลรายการนี้เปี้ยงเลย
เปี้ยง
แต่ก่อนที่ผมจะเจอมีใครรู้จักไมเคิลไหม
ใช่
ก็ต้องมองว่าน็อตธเนศฟานอธิชัย โอกิติคุณมีข่าวอยู่ ปักปักทั้งนั้นเลยแอมสกาลวิท
แข็งโป๊ก
กองหน้าคิงเสียนาฏ
โอ้โหเดอะแบก
พี่ผมก็ไม่คิดว่าผลมันจะออกมาอย่างนี้
บอลจบ ผมพาดหัวเลย รถเทะรถทับ เสือกัดสมอแตก 6-1 งง
เอาจริงๆก็คือก็ไม่รู้ว่าบางว่าผลมันออกมาเป็นอย่างนี้ได้ไง แต่ด้วยวันนั้นที่เราขึ้นไปแล้วเราจบได้
แต่ว่ามันเป็นวัน
ใช่บางฟุตบอล
มันเป็นวันนั้นมันอาจจะเป็นดวงของคุณ
ใช่ครับอาจจะเป็นดวงของพวกผมก็ได้
ด้วยศักยภาพในทีม มันดีขึ้นกว่าเดิม
ก็มีส่วนครับบาง
ไมเคิลขึ้นมาเสริมในสิ่งที่ขาด
ครับ
ดัมเบเล่
ใช่ครับ
มาเติมเต็มในสิ่งที่
เบียร์นิรุต
ที่หลวมลงไป
ครับ
มันก็เลย เอ๊ะมันเป็นจุดเติมเต็มหรือว่า
ใช่ครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับบางอาจจะเป็นอย่างนั้นก็คือจุดเติมเต็ม
ที่เหลือมันก็นักเตะเดิมๆ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
จากเด็กบางคน ที่แบบมันไม่ได้พีคไม่ได้อะไรมาก
มาครับ
อย่างไอ้ไปเงี้ย มันก็อยู่ในระดับของมันมาตลอดใช่ไหม
ใช่
ไอ้สัตว์แต่มาเมื่อวันนั้นล่ะไอ้เหี้ยมึงเก่งอ่ะ
เก่ง โอเว่นฟรีคิก
ต๋อง คือแบบมัน
ไออาร์มปริญญา ไอฮอน คือทุกคนแม่งวันนั้นคือแบบแม่ง perfect พี่ ถามว่า perfect แม่ง perfect ใน
คือมันไม่มีใครเท่ามาตรฐานเดิมมันมีแต่ดีขึ้น
มันสูง ใช่ครับมันสูงขึ้น
อันนี้ด้วยระบบการมองนะ ผมไม่เห็นคุณเล่นเลยสักแมตช์หนึ่ง จนผมไม่เห็นคุณเล่นกับทอเจริญทรัพย์เอ้ยไทยถาวร เพราะแมตช์แบบนั้นผมเพิ่งย้ายมูฟมาแล้วผมมาเจอ
ครับ
คุณเตะตอนนั้นผมมาถึง 4-1 ใช่เหรอวะ
ใช่
3-1หรือ 4-1 อะไรสักอย่าง
3-1 3-1ก่อนบ้าง
หกใช่เหรอ พี่ยอกภาคอยู่ยอกใช่
3-1
ผมก็ พักเดียวได้มาอีกลูกวะ
ครับ
เหมือนทรงจะดีเอาไปโดน
โดนใช่ครับบังก็คือมันก็ถามว่านำแล้วมันก็ไม่ได้ขาดนะ ลูกเกมอะบังคือมันไม่ได้ขาด
ลูกเกมเขาก็ยังขยโยกเราอยู่อะเอาตรงๆเลย
ใช่เขาก็ยังขยโยกเราอยู่แต่คือตอนนั้นอะเรามาเจอตีเพอีก โอ้ตอนตีเพรับโคตรเหนื่อยบัง
เหนื่อยเลยฝั่งนู้นเขาฟุตซอลทีมชาตินะโค้ชอะ
รับโคตรเหนื่อยบังแล้วแต่ด้วยดวงด้วย ด้วยพี่เบียร์อีก
โอ้โหบอลอยู่กับมือปึ้งเปิดตึ้มหายเลย
ด้วยพี่เบียร์ด้วย เพราะผมเรียกเดี๋ยวนี้เรียกว่า หลวงพ่อเบียร์
หลวง
หลวงพ่อเบียร์
มีหลวงพ่อเบียร์
ใช่มีไว้อุ่นใจ
<laughs> ก็คือเป็นอีกหนึ่งรายการที่เราภูมิใจเราเอาตรงๆ
ใช่ครับมีไว้ภูมิใจอ่ะบังก็คือ ก็ถามว่าได้ตามที่หวังไหมได้ตามที่หวังครับบัง
วันนี้ก็ต้องบอกว่ามาทำความรู้จักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่า มันเป็นอีก ความภาคภูมิใจหนึ่ง
ใช่ครับบัง
ของเด็กขี่มอเตอร์ไซค์วินที่ประสบผลสำเร็จกับฟุตบอลเดินสายเงินล้านมากที่สุดเลยผมใช้คำพูดนี้เลย เพราะเขา มอเตอร์ไซค์วินไง
<laughs>
ประสบผลสำเร็จกับเงินล้านมากที่สุด ผมก็มองว่าน่าจะมีเขาคนเดียวในประเทศ
เข้าชิง4 ครั้งใช่ไหมบัง
ใช่ ประสบผลสำเร็จ3 ครั้ง
อ่า
กับการเป็นแชมป์
ครับ
วันนี้ ท่านผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ EP นี้ด้วย และที่สำคัญวันนี้เอาของฝากโอ้ย เอาวันนี้เอาเสื้อบังนานจัดให้
อ่า
มาฝากนะพวกบางโอเค
ครับ ขอบคุณครับบัง
แล้วก็ น้ำหอม จากร้านพวกบางเอามาฝากสีดำผู้ชายสีขาวผู้หญิง
ขอบคุณครับบังขอบคุณครับฝากด้วยครับ
โอเค แล้ว โอเคแล้วก็สลับแข้ง ซูเซตคาร์บอนสลับแข้งเสริมเจ้าแรกของประเทศไทยครับ
ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับซูแซด
โอเคได้ใส่แล้ว
ได้ใส่แล้ว
<laughs> วันนี้ครับ
ได้ใส่แล้ว
พวกเราครับต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์นี่คืออีกหนึ่งอริยบทครับของผู้ชายคนนี้ครับจากมอไซค์วินสู่แชมป์เงินล้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ